เราจะประกอบด้วยสาวงามที่เหลือทีมประธานนักกีฬาต่างๆนะครับชุดเพลงพาเหรดในสนามกันนะครับช่วงนี้สีม่วงเตรียมตัวนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกองเชียร์สีม่วงครับ สีส้มด้วย
เพื่อเป็นเกียรติแด่สนามแห่งนี้ เรา
การค่ะ
เซเดอร์
เกะกะได้
ขอนำเสนอบทเพลงพิเศษบ้านการทางพิเศษ
เข้าไป
บ้านการทางพิเศษของ3 4
ฮัลโหล
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ และเสียงคงไม่ดังเท่าไหร่ แต่ยังคงจะร้องเพลงเพื่อบรรเลงในหัวใจ จะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ดี1 2 3 4เพื่อ
ไม่รู้อ่ะ สีเขียว
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์ไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
1 2 3 4
ถึงเราจะน้อยแต่ใจเราก็จะสู้ไม่เชื่อลองดูจะได้รู้ดีกันถึงเราจะน้อยแต่ใจเราก็จะสู้ไม่เชื่อลองดูจะได้รู้ดีกันจะได้รู้ดีกัน
อ่ะ
อากาโล อากาลีลีลาอากาโล อากาโลลีลากาลิสุม
สีส้มน่ารัก
ไม่ใช่
สีฟ้าก็น่ารัก
ไม่ใช่
สีเขียวก็น่ารัก
ไม่ใช่
สีม่วงน่ารักต่างหาก
สีม่วงน่ารักสีม่วงใจเย็นๆน่ารักน่ารักสีม่วงน่ารักสีม่วงใจเย็นๆน่ารักน่ารัก
นักฟุตบอลระหว่างพักครึ่งมาดูกองเชียร์เอาแรงกันเลยนะ
1 2 3 ตัว นี่โค้ชหนึ่งโค้ชหนึ่งระวังพร้อม3 4ขอเสียงปรบมือให้กับสีม่วงหน่อยค่ะ
นะครับสีม่วงก็จบไปแล้วนะครับต่อไปครับสีเขียวครับวิ่งเลยวิ่งเลยจองที่จองที่ ตายแล้วเพื่อนกระโดดตอนนี้ เขาไปกันหมดแล้ว นะครับ leader ต่างๆอย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปนะครับร่วมกับผู้บริหารนะครับ รวมถึง พนักงานของเรานะครับยังไงก็ขออย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเปลี่ยนใจครับเดี๋ยวเราตอนนี้ขอออกจากสนามนี้นะครับทุกคนจะเริ่มแล้วนะครับ อย่าเดินจากสนามนะครับขอเดินออกนอกสนามนี้ครับ นะครับตอนนี้ขอพื้นที่ให้นักฟุตบอล ต่อไปสีเขียวนะครับสีเขียวจะเริ่ม ทำการแข่งขันกองเชียร์ลีดเดอร์ขอเสียงปรบมือให้พี่น้องกับสีเขียวจากบางเขนครับ แก้ไขเขาบอกว่าจากปฏิจักรปฏิจักรก็จัก จากเข้าสนามนะครับหลบนิดนะครับเบียดไปข้างหน้าเลยครับเบียดไปข้างหน้าหน่อย ไปอยู่ในเขตของสีฟ้าข้างก็ได้นะครับ เข้าไปอยู่ในเขตของสีฟ้าข้างก็ได้ครับ เอายังไม่จบนะครับทีใครบอกจบแล้วยังไม่จบนะครับโอ้โหสีม่วงก็ทีแล้วนะครับกรรมการเป็นคนดูนะครับ เห็นจุดตกทีขอโทษทีโทษทีอย่างมหัน สีฟ้าสีม่วงยังมันอยู่ครับยังเก็บต้อง
ขอขอบคุณทุกแรงใจที่สานฝัน ขอขอบคุณกองเชียร์เสียงดังดัง ขอขอบคุณท่านทุกท่านที่นั่งชม ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับสีม่วงดังๆนะครับตะกี้ขอโทษทีนะครับ มีคนสะกิดครับสงสัยเมื่อยขาเก้าอี้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โห